สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำตำซั่วเส้นเล็กกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กครับ หมูยอ เครื่องส้มตำครับ ก็จะมีเป็นพริก กระเทียมไทย มะเขือเทศ มะกอก ถั่วฝักยาว ผักชีฝรั่ง มะนาว น้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ เม็ดกระถิน อันนี้เป็นเครื่องเคียงนะครับ หมูกระจกหรือว่ากากหมูก็ได้ครับ และอีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยแซ่บนัวก็นี่เลยครับอายิโนะโมะโต๊ะพลัส เคล็ดลับที่จะช่วยทำให้ตำซั่วเส้นเล็กของเราอร่อยแซ่บนัวสะใจใช้เพียงครึ่งเดียวเมื่อเทียบกับผงชูรสปกติ จึงช่วยให้ลดต้นทุนแต่ยังได้รสชาติที่แซ่บนัวสะใจครับ โดยทางร้านสามารถนำไปเป็นเมนูใหม่ๆ เพื่อเพิ่มเมนูให้กับทางร้าน เพื่อที่จะได้มีเมนูให้ลูกค้าเลือกได้หลากหลายเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็หมูยอครับ อันนี้นำมาลวกในน้ำเดือดก่อนเลยนะครับ เวลาลวกก็ลวกแป๊บเดียวพอครับ เพราะว่าหมูยอเขาสุกอยู่แล้วนะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ตามด้วยก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กได้เลยครับ ปริมาณนี้เพิ่มลดได้เลยนะครับ ตามความชอบเลยนะ อย่างเมนูนี้ครับ เราจะใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนี่ยแทนเส้นของส้มตำหรือว่าเส้นของมะละกอเลยครับ ก็ใส่ลงไปลวกให้แค่พอสุกพอครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำรอไว้เลยนะ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็พริกกับกระเทียมครับ ใส่ลงไปโขลกกันเลย กระเทียมวันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ แล้วก็พริกแดงจินดาครับ ปริมาณของพริกนี่ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหนครับ อย่างตำซั่วตำนัวอย่างเงี้ยครับ ต้องแนะนำเลย แซ่บๆเลยครับ โขลกแค่พอหยาบๆพอนะครับ เนี่ยครับ เท่านี้ใช้ได้แล้ว ก็ตามด้วยมะกอกครับ อย่างมะกอกเนี่ยผมจะเป็นมะกอกที่เก็บไว้แช่เย็นครับ เพราะว่าตัวมะกอกเขาจะมาเป็นหน้าๆนะครับ เนี่ยเก็บแช่ช่องฟรีซไว้เลยครับ สามารถเก็บไว้ใช้ได้เป็นปีเลยครับ เวลาจะเอาออกมาใช้ก็ออกจากฟรีซแล้วก็รอให้เขาคลายความเย็นนิดนึงครับ ปัดปาดใส่ลงไปได้เลย เรียกว่าใครชอบสายส้มตำ ตำซั่ว ตำนัว ตำลาวครับ แนะนำเลยครับวิธีนี้ แล้วก็ปรุงรสชาติเลยครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้าครับ แล้วก็น้ำปลาครับ น้ำปลานี่แนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ เพราะว่าตัวน้ำปลาร้าเขามีความเค็มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับขาดไม่ได้เลยนี่ อายิโนะโมะโต๊ะพลัสครับ เคล็ดลับความแซ่บนัวของตำซั่วเส้นเล็กของเราเลยครับ อันนี้ก็ตวงใส่ลงไปได้เลยครับ อย่างผงชูรสทั่วไปครับ เราใช้ 2-3 ช้อนชาเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นอายิโนะโมะโต๊ะพลัสเนี่ยครับ เราใช้เพียงแค่ครึ่งเดียวของผงชูรสทั่วไป ก็อร่อยแซ่บนัวลงตัวแล้วครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันดีเลยครับ กลิ่นน้ำปลาร้าหอมฟุ้งเข้ามาเลยครับ น้ำปลาร้าที่เรานำมาใช้ครับ เป็นน้ำปลาร้าที่ต้มสุกแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำมะขามเปียกครับ จะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกแบบที่ไม่ได้เข้มข้นนะครับ เป็นน้ำมะขามเปียกที่ใสๆหน่อย เพราะว่าอย่างเมนูนี้เราต้องการให้ตำซั่วของเรามีปริมาณของน้ำที่ค่อนข้างเยอะครับ เราต้องไปคลุกกับตัวเส้นเล็กด้วยนะ ถ้าเกิดเราใช้น้ำมะขามเปียกเข้มข้นเดี๋ยวมันจะเข้มข้นเกินไปครับ เสร็จแล้วให้เราลองชิมรสชาติดูนะครับ แซ่บจี๊ดนัวสุขใจเลยครับ เด็ดมาก ในส่วนของความเปรี้ยวเนี่ยเรายังไม่ได้ใส่ให้มันเปรี้ยวได้ที่นะครับ เราต้องเผื่อในส่วนของตัวน้ำมะนาวด้วยครับ ที่เราชิมเมื่อกี้ก็จะชิมในส่วนของตัวรสชาติความเค็มความเผ็ด เดี๋ยวเราเติมน้ำมะนาวหอมๆลงไปนี่ก็จะพอดีเลยครับ ก็มะเขือเทศครับใส่ลงไปได้เลย ฝานใส่ลงไปได้เลยครับ อย่างตัวตำนัวเส้นเล็กเนี่ยครับเราก็ปรุงรสชาติได้ตามความชอบนะครับ ใครชอบทานเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานมากน้อยแค่ไหนครับ ปรับเพิ่มรสได้เลยนะครับ น้ำมะนาวก็บีบใส่ลงไปครับ หอมๆแซ่บๆเลยแล้วผมจะฝานเนื้อมะนาวใส่ลงไปด้วยครับเป็นลูกโดดนะเผื่อใครชอบทานเปรี้ยวๆนี่ก็ตักเพิ่มหรือว่าบีบใส่เพิ่มไปได้เลยครับ ผสมแค่พอเข้ากันครับ แล้วก็ ลองชิมอีกรอบครับใส่มะนาวแล้ว จี๊ดจ๊าดมากครับถูกใจสุดๆ ก็ตามด้วยเส้นเล็กที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ไปเลย หมูยอลวกครับ ถั่วฝักยาวครับ นี่ก็ หั่นใส่ลงไปได้เลยครับ ผักชีฝรั่งครับนี่ก็จะเพิ่มความหอมนัวให้กับตำซั่วเส้นเล็กของเรามากยิ่งขึ้นเลยครับ เข้ากันมา แล้วก็ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ เวลาผสมนี่เราก็ไม่ต้องโขลกแรงแล้วนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเราได้ที่แล้วให้ผสมให้เข้ากันครับ เส้นเล็กดูดน้ำตำนัวของเรานี่แบบกลิ่นก็หอมฟุ้งขึ้นมาเลยครับ สีสันก็ดูน่ารับประทานมาก เมนูนี้ก็จะเป็นหนึ่งเมนูที่แซ่บมากครับแถมทำง่ายสุดๆด้วยครับเรียกว่าเป็นเมนูแปลกใหม่สำหรับร้านส้มตำเลยนะครับ แนะนำเลยเรียกว่าเพิ่มยอดขายได้แน่นอนครับ นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตำซั่วเส้นเล็กของเราครับ สิน่าทานมากอันนี้เสิร์ฟใส่จานเลยนะครับ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตำนัวเส้นเล็กของเราครับ สิ หอมมากครับรสชาติก็แซ่บนัวสุดๆหน้าตาน่ารับประทานสุดๆเลยครับ แล้วก็เคียงด้วยเม็ดกระถินครับ แล้วก็ถั่วฝักยาว แนมด้วยหมูกระจกครับกรอบๆหอมๆนี่ เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วตำนัวเส้นเล็กครับสีสันสวยงามกลิ่นหอมดีมากครับหน้าตาดูน่ารับประทานแถมรสชาตินี่แซ่บนัวถูกใจสุดๆเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลย ตำซั่วเส้นเล็กของเราครับเส้นเล็กนุ่มๆเลยครับ น้ำตำซั่วเราฉ่ำๆทานกับหมูยอนะ ชิมดูนะครับ รสชาติตำซั่วเรานี่แซ่บนัวลงตัวมากครับเคียงกับ หมูกระจกกรอบๆนะ ถั่วฝักยาวครับ สุดยอดเลยครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเคล็ดลับขายดี แล้วก็กิจกรรมพิเศษจากอายิโนะโมะโต๊ะพลัสนะครับสำหรับพี่ๆร้านอาหารโดยเฉพาะเลยครับ เข้าไปได้ที่ LINE แอดที่ผมขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่าลืมกันนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ